ภาพดีอย่างเราด้วยวัยเนี่ยมันต้องดูแลไงเรา
โอ้โห
เบื่อที่จะตอบคำถามนี้ไหมครับหรือว่าสวยอย่างเรา
นะ ไม่ใช่สวยอย่างเราแต่ว่า วัยนี้ต้องดูเยอะ
ค่ะ
นะคะอย่าไปนิ่งนอนใจจริงๆพี่ดูแลตัวเองมาตั้งแต่อายุ20 กว่า นะตั้งแต่สะดุ้งตอนนั้น20 กว่าแล้วก็ทำมาเรื่อยแล้วพอถึงวัยนี้เราถึงได้รู้ว่าสิ่งที่เราทำมาตลอดเนี่ยมันได้ผลมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกกำลังกายนะคะการกินอาหารที่จริงเบสิกง่ายๆมาก
ค่ะ
นะคะการออกกำลังกายการกินอาหารที่มีประโยชน์นะคะสุขภาพจิตก็ต้องดีแต่มันก็ดียากหน่อยบางทีเราต้องทำงานเรารับผิดชอบบางทีเราก็มีหงุดหงิดมีอารมณ์เสียเรื่องปกติแต่เราต้องกลับให้เร็วและเราก็ต้องนอนให้ดี
อ่า
พี่โชคดีที่เป็นคนไม่เที่ยว นะคะไม่กินไม่ดื่มนะคะก็อาจจะโชคดีหน่อยพี่ว่าตรงนี้สำคัญ นะคะแล้วยิ่งตอนนี้เนี่ยมันเป็นขาลงของชีวิตนะคะเมื่อกี้พี่บอกไปบนเวทีว่าอันเนี้ยเป็นกราฟของคนที่อายุ50อยู่ตรงนี้ตอนนี้มันลงแหละ มันลงแล้วเขานับที่50แล้วมันลงแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้กำลังลงเราทำยังไงไอ้ช่วงที่ลงเนี่ยที่จะให้ชีวิตเนี่ยดีและสุขภาพร่างกายแข็งแรงทำยากแต่ทำได้
ค่อยๆค่ะแล้วเมื่อกี้บอกว่าเราเป็นโรคจิตคือน้ำหนักขึ้นไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยน้ำหนักขึ้นปุ๊บไม่ คิดว่าโรคจิตตรงที่ว่ามันทำจนชิน
อ่า
พอมันขึ้นปุ๊บ พี่ไม่เคยเปลี่ยนไซส์กางเกง
ค่ะ
ไซส์เสื้อผ้าไม่เปลี่ยนใช้วิธีที่ว่าพอมันเริ่มตึงเอ๊ะเริ่มอ้วนแล้วนะเราก็ลดแป้งหน่อยนะคะน้ำตาลเราก็กินน้อยอยู่แล้วแป้งอาจจะชอบแป้งบ้างเช่นชอบกินขนมปังหรืออะไรก็เบเกอรี่ก็ต้องลด
ค่ะ
ไอติมไม่ทาน ชีสเนยอะไรไม่ทานแต่ว่าแป้งมันทำให้น้ำหนักมันขึ้นเพราะงั้นเราก็ลด
ค่ะ
ด้วยกันอาจจะไม่กินเย็นหรือออกกำลังกายให้มากขึ้นเดินให้มากขึ้นหลังทานข้าวสมมุติว่ากลางวันหรือตอนบ่ายอะไรก็ตามไปเดินนะแป๊บเดียวมันก็ลง
เอออะไร
พี่ก็ทำอย่างนี้มาจนชินนะ
หลายคนแซวว่าพี่ตั๊กรู้จักหมูกระทะชาบูไหมคะ
ไม่รู้จัก
ไม่ทานด้วย
ชาบูก็ทานบ้างหมูกระทะเชื่อไหมพี่ไม่เคยกินหมูกระทะ
แต่ทานแต่ผักไม่ทาน ชาบูนี่คือทาน
ชาบูก็คือทานผักเยอะๆ
หมู
ชาบู
หมูกระทะคือไม่เลย
ฮะ
หมูกระทะคือไม่เลย
ไม่เคยกิน
หมูสามชั้นเนี่ย
ไม่มีใครชวนอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ไม่มีใครชวนพี่ไปทานหมูกระทะ
หมูสามชั้นกินไหมครับ
หมูสามชั้น
ทำไมนะ
หมูสามชั้นย่าง
หมูสามชั้นเบคอน
อ๋อไม่กิน
เกรียมๆอ่า
ไม่ทานหมูสามชั้น ไม่ได้รังเกียจหมูสามชั้นสมมุติว่ามีไข่พะโล้หรือมีหมูสามชั้นข้าวต้ม
ค่ะค่ะ
สูตรมันมีง่ายๆแต่ไม่อ้วนทำไงรู้ไหม
ค่ะ
อย่าไปกินน้ำมัน
อ๋อมันเนาะ
อ๋อมันมา
ก๋วยเตี๋ยวพี่ไม่กินน้ำ เพราะน้ำเนี่ยมันจะมีซอสมีอะไรเยอะแยะนะแล้วก็ไข่พะโล้ก็ใช้คำว่าแตะน้ำ อย่าไปตักน้ำตักไข่แล้วหมูก็เขี่ยออกมันจะมีหมูสามชั้นมันจะมีเนื้ออยู่ตรงนี้
เนื้อแดง
ก็กินแต่ตรงนั้น
อ่า
แล้ว
ทำให้ชิน
มัน
ไม่กินน้ำสลัดก็ไม่ราดน้ำ
อ่า
สลัดเอาน้ำสลัดมาตั้งแล้วก็ใช้ผักแตะเอา
อ่า
เฮ้ยมัน work นะ
มันยากไหมครับ
แต่พี่ตั๊กรู้ไหมครับว่าหลายคนบอกว่าหมูมันอร่อยนะครับ
อุ้ย
เรารู้สึกว่าเนี่ยมันคือ
มันอร่อยตรงมันใช่ไหม
จุดพีคของไข่พะโล้
ใช่
โอ้ยไม่จริงอ่ะ
เราอยากลอง test บ้างไหมครับ
พี่เคยลองแล้วพี่ว่ามันแหยะ
เอา
พี่ว่ามันแหย่
เรา
พี่ก็เลยไม่กิน
เคยลองมันหมูอะไรอย่างงี้แล้ว
เคยลองเพราะแบบมันพลาด
ค่ะ
มันหลุดเข้าไปในปากก็รีบออกเลยเพราะว่า
ใช้คำว่าพลาด
จริงๆพี่ไม่ได้รังเกียจหมูสามชั้นหรืออะไรแต่พี่ไม่ชอบ feeling มัน
อ่า texture
พี่เพราะงั้นพี่ถึงทานอกไก่ได้
ครับ
บางคนบอกว่าอกไก่ไม่อร่อยต้องติดหนังใช่ไหมมันแห้งแต่พี่ทานอกไก่ได้แต่พี่จะไม่ทานหนัง
จืด
อะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่ฝึก
ค่ะ
ลองดูสิพวกนี้เป็นคอเลสเตอรอลมันอร่อยของอร่อยจะไม่ดีกับร่างกาย ของไม่อร่อยจะดีกับร่างกายคิดง่ายๆแค่นี้
เออ หลายคนบอกว่ามันทำยาก
ทำยากแต่ทำได้แต่นานๆพลาดไปสักนิดไม่เป็นไรแต่อย่าพลาดบ่อย
กับพี่ตั๊กเนี่ย คำไหนมันแบบว่าเรากลัวมากที่สุด แก่อ้วน ริ้วรอย
แก่อ้วนริ้วรอยแก่ไม่ค่อยกลัวเพราะมันก็พอทำได้นะ ไปดึงไปทึงมันก็เดี๋ยวมันก็ดีขึ้น
ค่ะ
อ้วนก็ทำได้
ค่ะ
ริ้วรอยก็ทำได้แต่กลัวป่วย
อ่า
มากกว่า กลัวป่วย ป่วยเนี่ยมันพี่ว่าเวลาเราป่วยเนี่ยคนอื่นป่วยด้วย เช่นครอบครัวก็ต้องมาดูแลเราเหมือนตอนนี้ที่คุณแม่พี่ป่วย
ครอบครัว
ทุกคนป่วยหมดเลย
ค่ะ
คุณแม่พี่เนี่ยนะมันทำให้พี่กลัวคุณแม่พี่เป็นเบาหวานความดันหัวใจต้องฟอกไตอาทิตย์ละ3 วัน
ค่ะ
นะทุกอย่างเป็นเงินทั้งนั้นแต่สิ่งนั้นก็คือพี่น้อง4 คนต้องสลับกันดู เพราะงั้นทุกอย่างมันจะตามมาทำยังไงไม่ให้ป่วย มันก็พูดยากนะแต่ว่าเพราะงั้นตอนนี้เป็นเวลาที่ดีที่สุดที่เราจะดูแลร่างกายใครเริ่มรู้สึกทันเริ่มดูแลร่างกายทำยังไง มันก็ทำยากแต่มันทำได้ทำให้ดีที่สุด
อืม
แต่พี่ตั๊กดูแข็งแรงตลอดไม่
ได้
พี่เคาะไปก่อน พี่เขารู้สึกว่าพี่แข็งแรงนะเพราะว่าพี่นอนหลับได้ดี พี่ออกกำลังกายได้พี่ชอบเล่นกอล์ฟพี่ตากแดดเยอะพี่ไม่รู้สึกอะไรพี่เดินได้แล้วเดินเดินทีเยอะๆพี่ก็ไม่เหนื่อย
ค่ะ
แล้วเป็นคนหัวใจเต้นช้าหัวใจเต้นแค่58
อืม
56 55
ปกติ
อุ้ยปกติเขา70เขาจะ70แล้วพี่หัวใจเต้นช้าเพราะงั้นพี่จะเหนื่อยน้อยหน่อยพี่ก็เลยทำ
ครับ
activity อะไรต่างๆได้ดีแล้วพี่เป็นคนทำอะไรเร็วแล้วก็เดินเหินปุ๊บปั๊บปั๊บก็ไม่พยายามคิดเรื่องอายุ
เออ
ว่าตัวเองอายุเท่าไหร่นะคะเราก็ทำตัวให้มันปกติ
ไอ้ที่มันต้องระวังว่าพออายุมันจะก้าวไปอีก step หนึ่งไง
ไม่จริง บางคนบอกอุ้ยอายุ60 up แล้วทำอะไรต้องช้าช้า
อ่าหลายคนพูด
ช้าก็แก่ดี
โอ้
อ๋อคือเราไม่ยอมแก่
ไม่ มันไม่ยอมแก่แต่ไม่คิดดีกว่าว่าเราอายุเท่าไหร่
ครับ
ถึงเวลาเราก็ตื่นขึ้นมาเราก็ทำตัวปกติเหมือนตอนอายุเรา30เราก็ทำอย่างนี้
ค่ะ
นะคะแต่มันยังไม่โดนไง
อ่า
มันยังไม่เป็นไรมันก็เลยไม่รู้ว่าเอ้ยมันจะเป็นยังไงต้องระวังแต่ก็อย่าประมาท
ครับ
เดินก็ต้องระวัง <laughs> นะ วิ่งขึ้นลงบันไดวิ่งเร็วได้แต่ระวัง บอกคุยกันไว้กับสามีเรียบร้อยแล้วว่า อย่าดูแลกัน ถ้าแก่แล้วคืออย่าป่วยนะพี่จะคอยบอกสามีพี่อย่าป่วยป่วยพี่เอาไปทิ้งเลย
เอ้า
อันนี้พูดจริงหรือ
อันนี้พูดเหรอ
โอ้โห
อยู่ในพินัยกรรม
แล้วพี่ป่วยก็เอาไปไว้ที่ที่เขาดูแลตามสภาพนะเพราะว่าพี่สงสารคนที่มาดูแล
ที่จริงพี่ตั๊กกลัวไหมครับหลายคนบอกว่าแม้เราดูแลสุขภาพไม่แค่ไหนแต่ณวันนี้อยู่ดีคนดูแลสุขภาพดีแต่ก็จะมีโรคอะไรที่ประหลาดประหลาดเข้ามา
จริง
ตรงนี้มันมีความกังวลไหมครับ
ก็มันมีวิธีง่ายๆคือเราก็หมั่นตรวจเช็ค พี่เนี่ยเป็นมันก็จิตนิดๆก็เช็คอยู่นั่นนะความดันเป็นโรคจิต
ต้องเช็คตลอด
เป็นแบบจนพี่ชายพี่บอกเฮ้ยเธอไม่ต้องทำขนาดนั้นเช็คความดันออกกำลังเสร็จแล้วความดันมันขึ้นไหมก็โชคดีที่อายุขนาดนี้ไม่มียาประจำตัว ไม่มียาความดันไม่มียาคอเลสเตอรอลไม่มีอะไรเพราะว่าเวลาที่มีอยู่ปีหนึ่งที่ พี่ชอบทานขนมปังนะอันนี้เป็นความรู้เป็นเบเกอรี่เนี่ยมันอร่อยแต่เราอย่าทานบ่อยพอบ่อยปุ๊บคอเลสเตอรอลมันจะขึ้นนะคะพี่ก็เลยทานคอเลสเตอรอลตัวดีเยอะๆตัวดีคือสิ่งที่มันดีไขมันดีเช่นอะโวคาโดเช่นถั่วอะไรต่างๆทานพอดีนะอย่าไปทานเยอะอะโวคาโดก็ครึ่งลูกวันละครึ่งลูก พอเรากินพวกเบเกอรี่มากๆพวกนี้มันจะเป็นคอเลสเตอรอลตัวเลว พอมันขึ้นปุ๊บหมอบอกว่านั่นทำไง พี่ก็จับ เอาลงให้ได้ด้วยตัวเราเองแต่โชคดีคอเลสเตอรอลตัวดี มันมีมากกว่าตัวเลวมันเลยไม่ต้องกินยาไงวัยนี้มันกินยากันหมดแล้วก็เลยยังโชคดีณตอนนี้แต่พรุ่งนี้ยังไม่รู้นะยังไม่สัญญา แต่จะพยายามทำให้ดีที่สุดไม่อยากเป็นภาระใครนั่นแหละ
เป็นวันต่อวัน
พี่ตั๊กขอย้อนถามเรื่องที่เราดูแลรูปร่างตัวเองน้ำหนักตัวเองเราสตาร์ฟน้ำหนักคงน้ำหนักตัวเองไว้กับกี่ปีแล้วคะที่ตัวเลขเดิม
ที่เดิม
พี่ น้ำหนักตอนนี้ตั้งแต่ตอนแต่งงานเนี่ยมันน่าจะมีเกือบ40 ปี พี่ไม่เคยน้ำหนักขึ้นนะ45 46มีพี่มีชีวิตที่ไม่ดีอยู่ช่วงตอนที่พี่เป็นไวรัสตับอักเสบ ลงมาเหลือ42 42นี่มันน้อยมากเลยนะเพราะว่ามันจำเป็นต้องลงเพราะว่ามันให้ยา interferon เหมือนคีโมน้องๆคีโมกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนผมร่วงหมดเลยไม่มีใครรู้ พี่ทำชิงร้อยตอนนั้นนะไม่มีใครรู้ว่าพี่ป่วยเยอะแต่พี่ต้องทำงานหนัก
ค่ะ
ผมพี่เหลือแค่นี้ทั้งหัว แต่มันเหลือพลอยพี่ก็ต้องเอาวิกเอาอะไรมาเสริมแต่พี่จะไม่ให้ใครเห็นว่าพี่ไม่สบายพี่ก็ต้องฉีดอุ๊ยขอโทษค่ะพี่ต้องฉีดยาทั้งหมดเนี่ย1
ถ้าจะเป็นกระจุกกระจุก
ปี ที่โรงพยาบาล1 ปีกับการดูแลสุขภาพตอนที่เป็นไวรัสซี แต่พี่ก็หายกลับมานั่นแหละ ตอนนั้นคือน้ำหนักที่แย่ที่สุดลงไป42พี่ก็กลับมาทำน้ำหนักเดิมตอนแต่งงานคือ45 46ตอนนี้ก็ยังเท่านั้น
มันยาก
มันขึ้นกันง่ายอย่างนั้นเลยเหรอ
โอ้โห
มันนะแต่พี่ก็ไม่ขึ้น
อ่ะพี่ตั๊กค่ะถึงที่ไปไลฟ์กับพี่ยาธัญญา
ไปไลฟ์สดเป็นยังไงบ้าง บรรยากาศ
เป็นไงบ้างคะ
มันเป็นยังไง
เอา
มวลรวมมันเป็นไงบ้างครับบรรยากาศ
พี่เป๊กธัญญา
บรรยากาศที่ไปไลฟ์กับพี่แพทธัญญา
บรรยากาศไลฟ์
บ้านที่เป็นธัญญาวันนั้นนะคะ
อ๋อ ตอนนั้นเหรอ เอาบรรยากาศไหนไม่มีอะไรคืออย่างนี้
<laughs>
ธัญญาเนี่ยน่ารักมาก
ค่ะ
ตอนที่คุณธัญญากับคุณเป๊กแต่งงานกันพี่ไปงานแต่งงานนะน้องก็เป็นน้องนี่น่ารักธัญญาเป็นคนน่ารักก็เรียบร้อยกับพี่เขาก็เคารพเขาพูดกับพี่ดีนะพอพี่มีทำแบรนด์ของพี่เนี่ยพี่บอกเอ้ยพี่ขอไปไลฟ์กับธัญญาตอนนั้นช่วงนั้นมันเป็นช่วง peak อะนะตอนนั้น
ค่ะ
มีหลาย
หลายเจ้า
แพลตฟอร์มก็ขึ้นกันใหญ่ พี่บอกแต่มีข้อแม้ว่าต้องเอาคุณเป๊กมาอยู่ข้างๆพี่ให้แกแซวพี่เชื่อไหมว่าทีมงานบอกว่า คุณเป๊ก ไม่กล้าพี่บอกแซวพี่ได้ไม่เป็นไรนี่
อ๋อพี่เป๊กไม่กล้าแซวพี่ตั๊ก
เขาไม่กล้าแซวเพราะงั้นคุณเป๊กก็จะต้องมีไอ้กระบอกของแกนะ
อ่า
อ๋อกระบอก
ที่แกกินประจำตัวแกจิบ
จิบจิบจิบ
ค่ะ
ไป พี่ก็บอกก็จิบไปสิพี่ตั๊กมาตอนเย็นได้ไหมตอนที่พี่เป๊กยังไม่จิบเยอะ
เออ
พี่บอกไม่เอาพี่จะเอา3 ทุ่ม
ทำไม
ตอนนั้นก็นั่นแหละโอ้โหเขาจะระวังระแวดระวังมาก
ค่ะค่ะ
เออ
พี่บอกไม่เป็นไรพี่ไปแล้วก็คุณเป๊กก็จะระวังตัวมากก็บรรยากาศก็ไม่มีอะไร แต่ว่ามันมีอยู่ประโยคนึงปรากฏน้องๆเขาก็ไปลงกันนะสื่อก็ไปลงที่บอกว่า
เป็นข่าวอ่ะ
คุณเป๊กก็หันมาถามก็แซวกันว่าแล้วพี่เข้าข้างใครอ้าวพี่ก็ต้องเข้าข้างธัญญาสิ กลายเป็นประเด็นไม่มีอะไรพี่พูดขำๆพี่ไม่ได้
เออ
โมโหหรือไม่ได้โกรธคุณเป๊กเพราะเขาก็น่ารักอะพี่
เออ
ค่ะ
แต่พี่ก็เล่นกันอะไม่ได้คิดอะไร
ต่อปากต่อคำปกติ
อะต่อปากต่อคำพี่ไม่ได้ว่าอะไรเขาก็ไม่ได้ทำอะไรพี่แล้วแกก็เดินออกไป
ค่ะ
เดินไปแกไปหยิบแก้วแก
อ๋อ
จิบต่อคอแห้ง
<laughs> ไม่ได้มีเรื่องแกเดินไปหยิบแก้วแล้วแกก็เดินเข้ามา
เออ
ค่ะ
แล้วต่อไปทำไมเราถึงต้อง request เป็นพี่เป๊กมาไลฟ์ด้วย
ใช่เพราะว่าแกตลก
ทำไมเราต้อง request
อ๋อ
อ๋อติดตามผลงาน
แกตลกพี่ก็เป็น
ค่ะ
FC แกพูดอะไรก็ขำเนี่ย
ค่ะ
เออ
เพราะว่าพี่ไม่มี moment นั้นสามีพี่ไม่มีอารมณ์นี้เลย สามีพี่ไม่เป็นอย่างนี้
อ๋อ
เออ
ไม่ใช่ว่าคุณเป๊กไม่ดีนะแต่สามีพี่เคยพูดบอกว่าคุณหนุ่ย ต้องเล่นกับเราบ้าง
ขำบ้าง อ๋อ
ต้องแหย่มาเขี่ยอะไรเราบ้างก็ได้นี่ใช่ไหม
คือเขาไม่เขี่ยเลยเหรอคะ
คนนั้นเขาคุม
ไม่
คนนั้นเขาจะคุมลุกมากพี่บอกเขี่ยอ้าว เอาพูดตรงๆพี่อาจจะพูดไม่เพราะนะสามีภรรยาเนี่ยมันเดินผ่านมันก็มีเขี่ยกันบ้าง
สะกิดบ้าง
สะกิดบ้าง
สะกิด
เขาไม่
ไม่ได้สะกิดทำอะไรนะแหย่เล่นจับตรงนั้น
เขาไม่มีเลยเหรอคะ
สามีพี่ไม่
เขากางเกรงใจหรือเปล่า
เขาเกรงใจพี่ตั๊กหรือเปล่า
เกรงใจแบบเออเดี๋ยวกลัว
นั่นน่ะดิพี่จะถามน้องเหมือนกันแหละ
เออ
เขาไม่เคยเล่นกับพี่
หรือถ้าเกิดเขาไม่เขี่ยเราเขี่ยเองไหมคะ
เกียร์
เอ้ย
พี่เกียร์
เราเริ่มตลอด
เราก็ไปหยอกเขาบ้าง
มันมีอยู่ช่วงหนึ่งตลกไหมพี่นานแล้วเรื่องนี้หลายปีแล้วมันสมัยนั้นมันยังมีอะไรโซเชียลใหม่ๆ พี่ก็มันมีน้องนักแสดงคนหนึ่งผู้ชายก็ทะลึ่งหน่อยเขาก็ส่งเนี่ยพี่ตั๊กพูดงี้สิพี่ตั๊กส่งไปในไลน์พี่หนุ่ยพี่พูดงี้พี่ก็อยากจะตลกบ้างพี่ก็ส่ง แกไม่ตอบ แกเงียบ ทะลึ่งทะลึ่งหน่อยจำไม่ได้นะทะลึ่งทะลึ่งหน่อย พอกลับไปถึงบ้านพี่ก็เอ๊ะทำไมไม่พูดคุณหนุ่ยอ่านป่ะ อ่านป่ะ ทะลึ่ง จบเลย
จบเลย
ไม่ใช่คุณ ทะลึ่งเขาไม่เล่นด้วยแต่พูดตรงๆนะพี่อยากมีแฟนตลก
อ๋อ อ๋อ
พี่อยากมีแฟนตลกแล้วก็มาเขี่ยพี่บ้าง
เออเลย
จริงๆแอบ
เขาก็พูดดีไง
ไม่แต่หลายคนก็จะบอกว่าเราโชคดีที่ได้สามีอย่างนี้นะแต่เรา
ใช่
จริงป่ะ
แบบนี้ก็ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
อ่า
เหรอ
ใช่
ใช่
แต่ต้องเขี่ยหน่อยนะ
อันนี้คือเรางอนคุณสามีเหรอฮะ
ไม่ได้งอนไม่ได้
น้อยใจเหรอ
เรียกร้อง
น้อยใจแต่ว่า
อยากได้แบบนี้บ้าง
ในใจเหรอคะ
แปลกไง
อ๋อ
หรือว่าเราจะพาไปไลฟ์กับเขา
คือคนเราเนี่ย มันอยู่กันมาตั้งนานแล้วอ่ะพี่อยู่คุณดุยมา40 ปีอ่ะ
ค่ะ
เขาไม่มีอารมณ์พูดหยาบคาย
อ่า
หรือขอโทษหรือด่าเรา
อ่า
แรงๆถ้าเถียงกันก็เหมือนเออใช่เออฉันอย่างนั้น
โอ้โห
ไม่มีไง
อ่าไม่มีคำหยาบ
มันก็อยากเห็นว่าของแปลก
พี่
อ่าหรือว่า
พี่ตั๊กอยากเสพ moment แบบแปลกๆบ้างตื่นตื่นเต้น
ๆมันต้องมีบ้างแหละ
อยาก
อ่า
เห็นเขาด่าอย่างนี้เหรอคะ
ไม่ได้ด่า
<laughs>
ไม่ได้ด่าแต่แบบว่าพูดแรงๆมันก็ได้นะอะไรเงี้ยเขาก็คีปลุกแล้วเชื่อมาบางทีเขาเสียงดังกับพี่นิดนึงอ่ะพูดโทรศัพท์กัน
อ๋อ ค่ะ
ดังนิดนึงเช่น เออก็อะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะกำลังอะไร พี่ก็งอนแหละ
โอ้โห
อ้าวอ๋อ
อ้าว
เพราะมันไม่เคยเจอ
หรือว่าแบบนี้เหรอ
เป็นแบบนี้
เราก็ทันเขา
มันไม่เคยเจอเนี่ยเร็วๆนี่เองแล้วพี่ก็ส่งไลน์ไปพี่ก็ส่งไลน์ไปพูดจาไม่ดี อะไรผมไม่ได้พูดเลยนะไม่ได้พูดเลยไม่ดีนั่นแหละพูดไม่ดี
หรือเพราะ
แค่นี้เราก็ทนไม่ได้แล้วบ้าไง
หรือเพราะ ครอบครัวเรางอน
ใช่ อาจจะเป็นเพราะกลัวพี่ตั๊ก
ไม่รู้
ใช่
งอน
เขากลัวเรางอน
ใช่
เขาก็เลยไม่แย่
เขากลัวเรางอน
ก็มันไม่เคยเจอไง
อ๋อ
เออ
มันก็อยากจะเจอบ้างพอเจอปุ๊บก็ตลก
คุณหนุ่ยถูกแล้ว
นั่นแหละขำๆ
คุณหนุ่ยถูกแล้ว
เฮ้ย family พี่จะขำแต่คนละแบบกับธัญญากับคุณเป๊ก
อ่ะจริง
จริงๆเราอยากพาเขาไปไลฟ์กับไปละลายพฤติกรรมที่บ้าน
โอ๊ยไม่ได้หรอกเดี๋ยวคุณหนุ่ยไม่พูดเลย
เรียนรู้กัน
อะไรแล้วเขาได้ดูไหมครับว่าเราไปแล้ว
ดูเขาก็ขำเขาก็ขำเขาก็โยนโอ้คุณเป๊กตลกเป็นแต่คุณเป๊กเขาโยนเป็น
แล้วเขาไปยังไงบ้าง
พี่ว่าแก พูดคำอะไรไม่รู้นะใครจะเห็นไงแต่ว่าไม่น่าเกลียด
อ่า
ดารารุ่นพี่เรามีคนหนึ่งที่พูดจาแบบนี้แล้วไม่น่าเกลียดคือพี่ต้อยซึ่งเสียไปแล้วพี่ต้อยเศรษฐาเป็นคนอย่างนี้
อ่า
เป็นคนพูดอะไรไม่น่าเกลียด
อ่า
อ่า
เขาก็ขำไม่รู้นะคนอื่นคิดยังไงแต่พี่ก็ตลกของพี่
เออ
เออ
ไออย่างสามีไม่ได้หรอกว่าสามีเขาหวานกับเราไหมสวีทกับเราขนาดไหน
คู่นี้เหรอ
คู่เรา
คู่เราสวีทไหมอะคะ สวีทของพี่ก็ธรรมดา ก็กินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่เป็นคนไม่ชอบอะไรสวีทมากๆไม่ชอบเซอร์ไพรส์
อ่า
อย่างเช่นวันเกิด ไปกินข้าวสองคนแล้วส่งดอกไม้มามีเค้กพี่บอกพี่ไม่เอา
อ้าว
พี่เป็นคนไม่ชอบเซอร์ไพรส์ก็บอกตรงๆเดี๋ยวมีเค้กเดี๋ยวมีดอกไม้
เดี๋ยวมีดอกไม้
เป็นคนไม่ชอบแค่นั้นเอง
ตอนนี้ทุกคนย้ายไปอยู่ข้างพี่หนุ่ยหมดแล้วครับ
ขำๆ
ตอนแรกอยู่ข้างพี่ตั๊กว่าไม่สะกิด
เข้าข้างพี่หนุ่ยแล้วค่ะ
ช่วยไปบอกแกตลกหน่อย
ไม่ตอนแรกอยู่ข้างพี่ตั๊กว่าเออสามีไม่
เชียร์หน่อยก็ได้
แต่พอเราไปเล่ามา
สะกิดแต่พอฟัง อ๋ออยู่ข้าง
อ๋อมาข้างพี่หนุ่ยดีกว่า
อ๋ออย่างนี้ดีเหรอ
ย้ายฝั่งไงเพราะว่าพอเราพูดปุ๊บอ้าวแค่นิดเดียว
เดี๋ยวงอนเดี๋ยว
เออเดี๋ยวเรางอน
อ่ะพี่ตั๊กค่ะถ้าเกิดสามีฟังอยู่ก็บอกอะไรคะ
เออ
ถ้าสามี
กลับ
บอก
ฟังอยู่
ไปสะกิดไหม
เหอะไม่ต้องบอกพี่บอกหลายหนแล้วแกก็บอกไม่ใช่ผม แกบอกไม่ใช่ผมเขาจะเรียบร้อยก็จะพูดดีไง แค่นั้นแหละ
ขอบคุณครับ
แต่